ทูลกระหม่อมทรงสร้างโครงการใหญ่
เพื่อต้านภัยยาเสพติดพิษมหันต์
ส่งประธานงาน TO BE NUMBER ONE
เพื่อนำความสุขสันต์สู่เด็กไทย
ไผว่าเจ้าท่าแล้งสิจูงแขนเพิ่นไปเบิงน้ำซี่ไหลลงจนจนมันสิแล้งได้จังใดไผว่าเมืองกสินห่างสิจูงแขนเพิ่นไปเบิงวัฒนธรรมยังโจโก เสียงโปงลางดังก้องฟ้า มันสิห่างบ่อนจังใดสะแล้วพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
เรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านและสวัสดีคนรัก TO BE NUMBER ONE ที่เคารพรักทุกดวงค่ะ พวกเราคณะกรรมการดำเนินงานชมรม TO BE NUMBER ONE ชุมชนคนเจ้าท่า ขอนำเสนอผลการดำเนินงานชมรม TO BE NUMBER ONE ชุมชนคนเจ้าท่าอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์จากพระราชดำรัสทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี องค์ประธานโครงการ
ชุมชนคนเจ้าท่าเป็นชุมชนตำบลหนึ่งของอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์มีพื้นที่ราบลุ่มอุดมสมบูรณ์ ดังคำขวัญที่ว่า เมือง
ปู่เจ้าท่า ดงฟ้าระงึม เจ้าเมืองเก่าท่าจานเพิงเถลิงเกียรติแม่น้ำชี มากมีวัฒนธรรม เลิศล้ำข้าวหอมมะลิ
มีประชากรทั้งหมด 8,848 คน โดยประมาณประชากรที่มีอายุ 6-24 ปี มีทั้งหมด 1,532 คนค่ะ
ชมรม TO BE NUMBER ONE ชุมชนคนเจ้าท่าจึงขอเป็นแรงขับเคลื่อนและเป็นฟันเฟืองเล็กๆ ที่จะร่วมด้วยช่วยกันเพื่อแก้ปัญหายาเสพติดตามพระปณิธานที่ว่า
เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
ชุมชน ชุมชนคนเจ้าท่าได้ก่อตั้ง TO BE NUMBER ONE ขึ้นเมื่อปี พศ 2560 พวกเราได้เป็นตัวแทนจังหวัดกาฬสินธุ์เข้าร่วมการแข่งขัน TO BE NUMBER ONE Exercise 2022 ในระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ผลการแข่งขันถึงพวกเราไม่ได้ไปต่อ แต่พวกเราก็ดีใจที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนั้นค่ะ
6 ปีมุ่งพัฒนาทรงเกียรติยศคุณค่าเทิดศรัทธาข้าแผ่นดิน คณะกรรมการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอำเภอกมลาไสยนำโดยนายอำเภอกมลาไสยท่านใจชินทรงบุญสาท่านธนกิจราว่าชัยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเจ้าท่าได้ร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ในการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ภายใต้โครงการ TO BE NUMBER ONE อำเภอกมลาไสยค่ะ
ปัจจุบันชมรมของเรามีสำนักงานตั้งอยู่ข้างสนามกีฬา องค์การบริหารส่วนตำบลเจ้าท่า มีอุปกรณ์ครบครัน เพื่อให้สำขออภัยค่ะ เพื่อให้สมาชิกได้หยิบยืมได้อย่างสะดวกสบาย มีศูนย์เพื่อนใจ ปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา EQ คณะกรรมการและอนุกรรมการทั้งสามฝ่าย ปฏิบัติงานตามแผนตามหลักสามกดังนี้ค่ะ
กที่หนึ่งกกรรมการค้าประกอบด้วย นายกธนกิจระว่าชัยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเจ้าท่านายธินกรอรัญโชติผู้อำนวยการโรงเรียนท่าเพลิงเหมือดแอ่ท่าใหม่หนองมะเกลือวิทยา นายประยูรรัยพิเศษผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านท่าเพิงนางสาวสาครราศีปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลเจ้าท่า และผู้และเป็นที่ปรึกษา และคณะกรรมการประกอบด้วยดิฉันเด็กหญิงวณิธรวงศ์สิทธิประธานชมรมค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงกวินตานามวงศารองประธานชมรมค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงปรินดาบางทอง เหรัญยิกชมรมค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงธิติพรขุนรักเลขานุการชมรมค่ะ
พวกเราสู้ไม่สู้ สู้ โดยคณะกรรมการมาจากการเลือกตั้งสมาชิกเพื่อปรึกษาหารือดำเนินกิจกรรมและวางแผนงานอย่างเป็นระบบ
กอที่ 2 คือกอกองทุน ชมรมของเราได้รับการสนับสนุนจากคณะที่ปรึกษาอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งการระดมทุนจากผู้ใหญ่ใจดี จำหน่ายเสื้อและเข็มกลัดค่ะ
ถึงจะยังไม่มากมาย
แต่เราก็มีความภูมิใจในการริเริ่มจัดตั้งกองทุน
และกอที่ 3กอกิจกรรม โดยการยึดวัยรุ่นและเยาวชนเป็นศูนย์กลางข้างต้นนำไปสู่หลักการดำเนินงานของโครงการ To be Number One ในการ
สร้างกระแส สร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจ สร้างและพัฒนาเครือข่าย
เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในกลุ่มวัยรุ่นและเยาวชน ซึ่งเป็นตัวเชื่อมประสานยุทธศาสตร์ดังนี้ค่ะ
ยุทธศาสตร์ที่ 1 การรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและป้องและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด 1. การรณรงค์หาสมาชิก โดยใช้วิธีการสมัครทางเพจชมรม 2. การจัดทำสื่อชมรมภายใต้โลโก้ To be number one 3. การจัดทำเพจชมรม To be number one จัดทำรายกรุ๊ป 4. การประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อ 5. รณรงค์ใช้สื่อและสัญลักษณ์ที่ถูกต้อง 6. รณรงค์ต่อต้านยาเสพติด 7. กิจกรรมระดมทุนจากการบริจาคและการจำหน่ายสินค้าค่ะ
อืม แล้วผลที่ได้จากการจัดกิจกรรมนี้ล่ะคะ ใช่ใช่ใช่หนึ่งกิจกรรมชุมชนต้นแบบปลอดโรคพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดีชนะเลิศระดับประเทศสองกิจกรรม.